ถัดมานะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ scope ของตัวแปรหรือว่า variable scope ซึ่งหลักๆก็จะมีด้วยกัน 2 scope นะครับก็คือเป็น global scope หรือว่า scope ที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตัวแปรที่อยู่ในฟังก์ชัน หรือว่าเรียกว่า local scope ทีนี้สมมติว่าผมจะมี ฟังก์ชันอยู่ 1 ฟังก์ชันนะครับ ให้มีฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันชื่อฟังก์ชันนี้ว่า local fruit นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ผมจะกำหนดตัวแปรที่อยู่ในฟังก์ชันนะครับ ตัวแปรนี้ก็คือตัวแปรกำหนดตัวแปร fruit ขึ้นมานะครับ ให้ fruit ในฟังก์ชันนี้มีค่าเท่ากับ durian นะครับ มีค่าเท่ากับ durian นะครับ ทีนี้ก็จะให้ print ค่า fruit ออกมา print ค่า fruit ออกมานะครับ เสร็จแล้ว ก็จะเรียกใช้งาน เรียกใช้ call function นะครับ fruit โอเค ตรงนี้นะครับก็คือมีฟังก์ชันนะครับ ตัวแปร fruit ที่อยู่ในฟังก์ชันก็คือเป็น local นะครับ ก็คือเป็นอยู่ในฟังก์ชันนี้เป็น local fruit ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น global นะครับ global function ก็คืออยู่นอกตัวแปรที่มันอยู่นอกฟังก์ชัน ผมจะทำ ตัวแปรนะครับอยู่นอกฟังก์ชัน เป็น ชื่อตัวแปรเหมือนกันก็คือเป็น fruit นะครับเหมือนกัน เป็น fruit เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับ รันดู พอรันดูปุ๊บเนี่ย พอรันปุ๊บนะครับก็คือ local fruit นะครับมันก็จะไปเอาค่าตัวแปรอยู่ในฟังก์ชัน แต่ถ้าเกิดว่าเรา print ถ้าเกิดว่าเรา print fruit แบบนี้เฉยๆ มันจะไปเอาค่าตัวแปรที่อยู่นอกฟังก์ชันมานะครับ หรือว่า global ตัวแปรแบบ global นะครับ คือไปเอาค่า fruit มาที่อยู่นอกฟังก์ชัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ใส่ค่าตัวแปรเข้าไปใน local นะครับ เราไม่ใส่ค่าตัวแปรไปในฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ออกมาดู มันก็จะได้ค่า orange orange นะครับ ก็คือ มันจะไปเอาค่าที่อยู่นอกฟังก์ชันมานะครับ สมมติว่า สมมติว่ามีตัวแปรแค่ในฟังก์ชันหรือว่าเป็น local นะครับ local variable นะครับ พิมพ์ออกมาแบบนี้พิมพ์ได้ไหมนะครับ มันจะขึ้น error นะครับ เพราะว่า ไอ้พิมพ์ตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถเข้าไปอ่านค่าใน local ในฟังก์ชันได้นะครับ เราต้องเรียกใช้งานผ่านการเรียกใช้งานฟังก์ชันเท่านั้น นะครับ